สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ขอจบเพียงแค่นี้ ฟานชวนมาน คู่กรณีธีราทรเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ กลายเป็นประเด็นหลังเกมที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากสำหรับจังหวะการมีปัญหากันระหว่างธีราทร บุญมาทัน และฟานชวนมาน กองกลางทีมชาติเวียดนามในศึกฟุตบอล ชิงแชมป์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบ เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา โดยช่วงทดเจ็บนาทีที่ เก้าสิบบวกหนึ่ง ธีราทร บุญมาทัน แบ็กซ้ายทีมชาติไทย และฟานชวนมาน ดูเหมือนจะมีจังหวะปะทะกันเล็กน้อย แต่กองกลางทีมชาติเวียดนามกลับลงไปนอนกุมหน้าดิ้นอยู่ที่พื้น ซึ่งหลังจากที่กรรมการไม่เป่าให้เป็นจังหวะฟาวล์ เจ้าตัวก็ลุกขึ้นมาเดินได้อย่างปกติก่อนที่เกมจะดำเนินต่อไป อย่างไรก็ตามหลังสิ้นเสียงนกหวีดยาวจบเกม ปรากฏว่าฟรานชวนมาน กองกลางทีมชาติเวียดนาม กลับไม่ยอมจบเรื่องได้เดินปรีเข้ามาชี้หน้าต่อว่าธีราทรบุญมาทัน แบ็กซ้ายทีมชาติไทย แบบถึงตัวก่อนที่พิธิวัตร สุขจิตธรรมกุลจะเข้ามาขวางและเพื่อนร่วมทีมของเจ้าตัวจะมาลากออกไป ล่าสุดกองกลางทัพดาวทองรายดังกล่าวได้เคลื่อนไหวในโลกออนไลน์โดยโพสต์ข้อความว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบเสมอไป มองไปข้างหน้าเพื่ออนาคตที่ดีทิ้งปัญหาทั้งหมดในอนาคตไว้ข้างหลังขอบคุณทุกคน ถือเป็นการจบเรื่องราวทั้งหมดเพียงเท่านี้ สำหรับทีมชาติไทยมีโปรแกรมจะลงสนามพบกับทีมชาติอินโดนีเซียในฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ รอบชิงชนะเลิศนัดแรกในวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอส ดี ขอขอบคุณแหล่งข่าวสนุก ดอทคอม ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ